สีทางด้านข้างฝั่งนี้นะครับนี่สีสันเงาเงาสวยๆแบบนี้นะครับรถเขาก็จะดูแบบ clean ๆนิดนึงนะครับไม่มีการติดสติกเกอร์หรืออะไรแบบนี้นะมาดูกันในส่วนของชุดสีทางด้านหลังฝั่งนี้นะครับไม่มีรอยถลอกอะไรนะครับเลขไมล์รถคันนี้นะครับจะวิ่งไปอยู่ที่ประมาณ 15,000 กว่าโลนะครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับร้านรถ MC มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมวันนี้นะครับจะมาถ่ายคลิปรีวิวกับรถบ้านเข้ามาอีกหนึ่งคันนั่นก็คือเจ้า Yamaha Aerox นะครับผมคันนี้นะครับจะเป็นตัวโฉม All New นะครับผมเป็นรถปี 2022 นะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นท็อปสุดเลยซึ่งจะมีระบบเบรก ABS นะครับในระบบ Y Connect นั่นเองแล้วก็กุญแจรถเนี่ยเป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับผมคันนี้นะครับมาพร้อมกับสีดำนะครับสภาพเรียกได้ว่าสวยงามมากๆนะครับไม่มีรอยล้มชนนะครับเครื่องท่อเดิมอะไรต่างๆก็คือยังเป็นของเดิมทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถคันนี้กันนะครับว่าสภาพรถของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับฝากลูกค้านะครับอย่าลืมที่จะกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้กันเอาไว้ด้วยเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอรถสวยๆจากทางร้านผมนั่นเองเพราะว่ารถทุกคันนะครับในร้านเราจะเป็นรถบ้านแท้ 100% จะไม่ใช่รถที่ประมูลมาขายนะครับผมใครที่อยากได้รถบ้านจากเจ้าของโดยตรงนะครับสภาพจบๆก็มาดูรถกันได้ที่ร้าน MC มอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับกับการรีวิวเจ้า Yamaha Aerox สีดำคันนี้นะครับผมคันนี้นะครับในสิ่งที่เขาจะมีเปลี่ยนมานะครับนั่นก็คือในเรื่องของก้านมือเบรกนะครับทั้งสองฝั่งเขาจะเปลี่ยนมาเป็นแบบตัวที่มันปรับระดับได้นั่นเองนะครับผมส่วนชิลด้านหน้าเนี่ยยังเป็นชิลเดิมๆนะครับแต่มีการติดในเรื่องของน็อตเลสเข้ามานะครับคันนี้นะครับก็จะมีแต่งในเรื่องของน็อตส่วนใหญ่นะครับที่บอกว่ามีการเปลี่ยนน็อตเนี่ยเป็นน็อตแบบหัวเลสอะไรอย่างนี้นะแต่เป็นสีแบบไทเทประมาณนี้นะครับผม ชุดสีทางด้านหน้าเองนะครับเรียกได้ว่าสวยๆงามๆเลยนะครับสีดำตัวนี้นี่ก็จะดูแบบดุดำเลยนะครับผมประมาณนี้นะดูดุๆเลยนะครับไฟหน้านะครับทางด้านซ้ายทางด้านขวานะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะครับแล้วก็ที่เห็นเป็น บริเวณคางตรงจุดนี้อันนี้จะเป็นของแต่งที่เขาติดเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับทำให้มันมีแบบมีมิติมากเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะแล้วก็จอนะครับบังโคลนทั้งสองฝั่งเนี่ยยังมีอยู่ครบทั้งสองด้านเลยนะครับผมตรงนี้เขาก็จะใส่เป็นน็อตแต่งเพิ่มขึ้นมานะจานเบรกเนี่ยยังเป็นจานเดิมๆนะครับเนื้อสัมผัสของจานก็คือเนียนตามปกติเลยนะครับผมจานยังโอเคใช้งานได้อยู่ละกันนะครับผมส่วนบังโคลนด้านหน้านะครับสีสันอะไรต่างๆก็ดูสวยงามตามปกตินะครับตัวนี้ก็จะมาเป็นล้อแม็กนะครับตัวขอบยางตัวขอบล้อเนี่ยยังไม่มีรอยงัดยางนะครับทั้ง2ด้านเลยนะครับผมส่วนยางรถคันนี้นะครับเจ้าของก็มีการเปลี่ยนมานะครับใส่มาเป็นยางของตัวคาเมลนั่นเองทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับสภาพดอกยางก็สวยๆหนาๆตามที่เห็นแบบนี้นะครับผมนี่เส้นแถบสียางก็ยังมีติดหลงเหลือมาให้เห็นอยู่นะครับนี่ซื้อไปก็ยางอะไรต่างๆก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้ คราวนี้นะครับเรามาดูในส่วนของชุดสีทางด้านข้างกันนะครับชุดสีทางด้านข้างฝั่งนี้นะครับนี่สีสันเงาเงาสวยๆแบบนี้นะครับรถเขาก็จะดูแบบคลีนๆนิดนึงนะครับไม่มีการติดสติกเกอร์หรืออะไรแบบนี้นะบริเวณใต้ท้องเนี่ยก็จะมีตำหนินะครับนี่ตรงรอยถลอกตรงนี้หน่อยนึงนะครับผมแล้วก็ตรงบริเวณคอนโซลนะครับนี่สภาพก็จะประมาณนี้นะครับตรงจุดที่เราเช็คกันประจำนะครับฝั่งนี้ไม่มีรอยถลอกอะไรนะครับชุดสีทางด้านหลังสวยนะครับเราก็จะเห็นว่ามีการไล่น็อตติดมาแบบนี้นะครับผม คันนี้เนี่ยนะครับระบบระบายความร้อนนะครับเขาจะใช้เป็นตัวหม้อน้ำนะครับผมซึ่งระบบหม้อน้ำของเขาคันนี้ยังเป็นของเดิมๆอยู่นะครับแล้วก็ท่อรถก็ยังเป็นท่อเดิมๆนะครับสังเกตได้จากนี่เห็นไหมยังมีตัวหม้อพักของเขาอยู่นั่นเองนะครับโช้คอัพด้านหลังนะครับอันนี้จะเป็นของเดิมนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยเขาจะให้มาเป็นตัวแบบกระบอกโช้คแกรสแยกออกมาแบบนี้แล้วนะครับผมอ่ะ แล้วคราวนี้เรามาไล่ดูกันต่อนะครับ ไฟเลี้ยวด้านท้ายนะครับทั้งสองฝั่งยังมีติดมาอยู่นะครับผมไฟท้ายนะครับอันนี้จะมีการติดเหมือนสติกเกอร์มาเขาเรียกว่าอะไรนะฟิล์มนะครับเพื่อให้มันดูดุดันมากเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับเวลาเปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับแสงไฟมันก็จะดูแบบเข้มๆสวยงามนะครับคราวนี้มาไล่ดูกันที่ยางล้อหลังทางด้านนี้กันนะครับยางก็จะเหมือนกับล้อหน้าเลยนะครับเป็นของแบรนด์เดียวกันนะคาเมลนะครับสภาพลายดอกก็คล้ายๆกับล้อหน้านะครับดอกยางอะไรต่างๆก็ยังเต็มอยู่นะครับผมมาดูกันในส่วนของชุดสีทางด้านหลังฝั่งนี้นะครับไม่มีรอยถลอกอะไรนะครับกรองอากาศยังเป็นของเดิมๆนะครับชุดข้างเป็นของเดิมทั้งหมดนะครับผมแล้วก็นี่นะครับนี่ฝั่งนี้ไม่มีรอยถลอกเช่นเดียวกันนะครับบริเวณจุดใต้ท้องของคันนี้นะครับนี่ฝั่งนี้จะไม่มีรอยนะครับชุดสีด้านหน้าสวยงามนะครับเงาๆเลยนะครับผม เบาะรถนะครับคันนี้ก็ยังเป็นเบาะเดิมๆนะครับเป็นเบาะเหมือนแบบสองตอนนะครับนี่บนคนที่นั่งซ้อนท้ายก็จะมีความแบบสูงกว่าคนที่นั่งขับนิดนึงนะครับผม คราวนี้นะครับ ตัวรถเนี่ยนะครับหน้าจออะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเป็นแบบดิจิตอลทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู หน้าจอกันละกันนะคราวนี้ผมขอพูดถึงระบบกุญแจนะครับกุญแจเนี่ยมันจะเป็นกุญแจแบบ keyless นะครับผมก็จะเป็นกุญแจรีโมทอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูหน้าตากุญแจรีโมทเขา นี่หน้าตากุญแจรีโมทเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเราแค่ถือไว้ติดตัวเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องกดปุ่มอะไรเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอเอากุญแจไว้ในเก๊ะนี้นะช่อง power outlet เนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับมีช่องสำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นั่นเองนะครับวิธีการใช้งานนะครับพอกุญแจเนี่ยมันอยู่ในกระเป๋าเราอย่างนี้ใช่ไหมเราเดินมาที่รถเราเพียงแค่กดปุ่มนี้หนึ่งทีนะครับหน้าจอเขาก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็ปิดมาทางขวาสุดนะครับถ้าเราอยากจะเปิดฝาถังน้ำมันนะครับเราก็กดอันบนนะครับนี่เราก็เติมน้ำมันตรงนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องลุกลงจากรถนะครับผม ส่วนถ้าเรากดด้านล่างนะครับเขาก็จะเป็นเปิดเบาะนะครับผมนี่ U-box กว้างขวางนะครับสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะครับแล้วก็ book service คู่มือการใช้งานมีมาให้ครบทั้ง2เล่มนะครับผม มาดูกันที่เลขไมล์ตัวรถกันนะครับว่าคันนี้วิ่งไปกี่กิโลนะครับ เลขไมล์รถคันนี้นะครับจะวิ่งไปอยู่ที่ประมาณ 15,000 กว่าโลนะครับผมตัวหน้าจอก็จะบอกในเรื่องของเวลาได้นะครับความเร็วรอบเครื่องยนต์ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับสถานะน้ำมันนะครับรุ่นนี้มีระบบเบรก ABS นะครับเขาก็จะมีสัญลักษณ์ไฟ ABS ตรงนี้ขึ้นมานะครับมีระบบ Idling Stop มาให้นะครับผมตัวหน้าจอนะครับสามารถที่จะกดดูทิป1ได้ทิป2ได้นะครับแล้วก็วัดอัตราการกินน้ำมันอะไรพวกนี้ได้นะครับมีบอกกำลังไฟแบตเตอรี่ที่มีอยู่ในรถนะครับมีเตือนระยะของน้ำมันเครื่องสายพานนะครับนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมคราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทฟังเสียงของเครื่องยนต์ไปพร้อมๆกันนะครับก่อนสตาร์ทนะครับเช่นเคยเลยผมจะเอามือนะครับจับบริเวณของคอท่อให้ดูแบบนี้นะครับว่าเครื่องเย็นๆนะครับสามารถที่จะจับคอท่อได้นะครับแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทไปพร้อมกันเลย เครื่องยนต์สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับผมเสียงเครื่องในการสตาร์ทเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบนะครับแล้วก็รอบเครื่องยนต์เขาก็จะโชว์ขึ้นมาตรงนี้นะครับผมนี่เวลาเราบิดขึ้นลงเงี้ยนะครับรอบเครื่องยนต์เขาก็จะวิ่งตามที่เราบิดนะครับผมเดี๋ยวเรามาเช็คในเรื่องของระบบไฟไปพร้อมกันก่อนนะครับ คันนี้นะครับเขาจะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับเขาก็จะมีไฟ daytime นะครับทางด้านซ้ายด้านขวาตรงจุดนี้มาให้นะครับอันนี้จะเปิดเป็นไฟต่ำอยู่นะครับถ้าไฟสูงนะครับนี่ก็จะติดครบทั้งโคมแบบนี้นะครับผมส่วนบริเวณของไฟเลี้ยวนะครับนี่ ไฟเลี้ยวนะครับคันนี้จะติดบริเวณด้านล่างตรงจุดใต้กว่าไฟหน้านะครับนี่ประมาณนี้นะส่วนด้านหลังนะครับเขาก็จะเป็นก้านไฟเลี้ยวยื่นออกมานะครับ อันนี้เรามาเช็คหลอดไฟกันนะครับ ว่าหลอดไฟเนี่ยติดครบทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายติดนะครับ ไฟส่องป้ายทะเบียนติดนะครับ เดี๋ยวผมลองกำเบรกนะครับ นี่แสงไฟเบรกขึ้นใช้งานได้ตามปกตินะครับ เสียงท่อรถ เสียงเงียบๆนะครับ เดินเบาอะไรต่างๆ ยังนิ่งอยู่เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอบิดคันเร่งให้ฟังเสียงท่อได้ชัดเจนกว่านี้หน่อยนะครับผม รถไม่มีควันขาวนะครับ แล้วก็ลองดูจากตอนที่ผมบิดด้านบนนะครับ คันเร่งบิดติดตามมือเลยนะครับ ก็ไม่มีอาการที่แบบว่ารถมันจะมีสะดุดหรือว่าวอดอะไรประมาณนี้นะ คันนี้นะครับสภาพเนี่ยเรียกได้ว่าซื้อไปนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ มีแค่น้ำมันอย่างเดียวเขาก็วิ่งได้แบบไกลๆสบายเลยนะครับผมคราวนี้ผมจะมาสรุปคะแนนให้นะครับรถคันนี้เนี่ยตำหนินะครับที่จะมีนะครับนั่นก็คือบริเวณของใต้ท้องตรงจุดนี้แค่จุดเดียวเท่านั้นเองนะครับผม ส่วนชุดสีอะไรโดยภาพรวมเนี่ยถือว่ายังสวยงามนะครับเครื่องยนต์ท่ออะไรต่างๆก็ยังเป็นของเดิมๆทั้งหมดระบบไฟสามารถใช้งานได้ครบคันนี้ผมก็จะตีคะแนนให้อยู่ประมาณราวๆ 90% นะครับผมส่วนเรื่องราคานะครับคันนี้ผมตั้งราคาขายอยู่ที่
48,900 บาท
ราคานี้นะครับผมรวมการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีก่อนที่จะส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้านะครับผมแล้วก็ตัวรถเนี่ยผมมีการรับประกันเครื่องยนต์ให้ 30 วันนะครับมีการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้ 100% นะครับแล้วก็มีการรับ ที่ร้านนะครับมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศไทยเลยไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดสามารถจัดส่งให้ได้หมดแล้วก็รองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าเองด้วยนะครับผมหรือถ้าเกิดหากใครอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงด้วยตัวเองก่อนก็สามารถมาได้ที่ซอยเพชรเกษม 77 หากมาไม่ถูกนะครับโทรหาได้ที่เบอร์ 080-558-0396 หรือจะ add ไลน์ร้านมาก็ได้นะครับที่ ID Line @mc1331 มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมลูกค้าก็สามารถที่จะดูรถคันอื่นของทางร้านเราเพิ่มเติมได้นะครับผ่านหน้าเว็บไซต์ www.mcmocyc.com นะครับตอนนี้นะครับรถที่ร้านผมนะครับมีมากกว่า 90 คันนะครับลูกค้าสามารถเลือกดูผ่านหน้าเว็บไซต์ได้โดยตรงเลยนะครับหรือจะติดตามผลงานซื้อขายกันผ่านช่องทาง Facebook ก็ได้นะครับ ก็จะใช้ชื่อเพจว่า MC MOCYC นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมก็ขอฝากเจ้า Yamaha Aerox คันนี้นะครับเอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันด้วยนะครับใครที่หารถรุ่นนี้เอาไว้ใช้งานอยู่นะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สีสันอะไรต่างๆก็ยังสวยงามแล้วก็สภาพสมบูรณ์ที่จะใช้งานนะครับผมไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ